ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AK Car Review วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับกระบะสุดโหดที่ไม่ธรรมดา ไม่ใช่กระบะ สี่คูณสี่ แบบทั่วๆไปแต่คันนี้คือ Isuzu V-Cross หกคูณหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กระบะขับเคลื่อน หก ล้อสุดดุดันที่พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนนของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบในภาคเหนือหรือทางทรายที่หัวหิน คันนี้คือของจริงที่สายลุยห้ามพลาดเด็ดขาด แค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่ง ดุดันและอลังการด้วยการออกแบบตัวถังที่ขยายยาวขึ้น ซุ้มล้อที่ใหญ่โตยางออฟโรดขนาด สามสิบห้า นิ้วพร้อมระบบช่วงล่างยกสูงที่ถูกออกแบบมาให้พร้อมลุยแบบเต็มพิกัด ตั้งแต่เสาบีไปจนถึงด้านท้ายตัวรถถูกขยายและเสริมความแข็งแรงทั้งหมด และที่สะดุดตาที่สุดคือเพลาเสริมด้านหลังที่เพิ่มมาอีกชุดหนึ่ง รวมเป็นขับเคลื่อน หก ล้อเต็มระบบขุมพลังใต้ฝากระโปรงของ V-Cross หกคูณหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่เราคุ้นเคยจาก Isuzu แต่เวอร์ชันนี้ได้รับการจูนใหม่ให้แรงขึ้นกว่าเดิมกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ได้รับการเสริมความแข็งแรง ตัวระบบขับเคลื่อน หกคูณหก นี้ออกแบบให้มีการส่งกำลังไปยังล้อหลังทั้งสองคู่ ทำให้การยึดเกาะถนนและการขับผ่านอุปสรรคดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้วยระบบขับเคลื่อนนี้ทำให้ V-Cross หกคูณหก รับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งจุดแปด ตันในกระบะหลังแถมยังคงสมดุลดีเยี่ยมไม่ว่าจะบรรทุกของหรือวิ่งบนเส้นทางทุรกันดารนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบแหนบเสริมแรงและคอยสปริงในเพลาที่ สาม เพื่อให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสถานการณ์ เหมาะสำหรับชาวไร่ชาวสวนในภาคอีสาน หรือแม้กระทั่งสายเที่ยวลุยป่าในแม่ฮ่องสอน แม้จะดูเหมือนรถออฟโรดโหดๆแต่ภายในห้องโดยสารของ V-Cross หกคูณหก ยังคงความหรูหราและสะดวกสบายแบบกระบะยุคใหม่ หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการทำงานของระบบขับเคลื่อนอย่างละเอียด รวมถึงอุณหภูมิแรงบิดและสถานะของเพลาต่างๆ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้นั่งสบายปรับไฟฟ้าได้พร้อมแอร์อัตโนมัติแบบแยกโซนซ้ายขวาและระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในรถ สะดวกสบายเหมือนขับ เอส ยู วี หรูๆเหมาะสำหรับขับทางไกลจากกรุงเทพมหานคร ไปเชียงใหม่หรือเที่ยวภาคใต้แบบไม่มีสะดุด ต้องบอกก่อนนะว่า V-Cross หกคูณหก ไม่ใช่รุ่นที่ออกจากโรงงาน Isuzu โดยตรงแต่เป็นการดัดแปลงโดยสำนักแต่งรถขั้นเทพ ทั้งจากออสเตรเลียและทีมช่างในไทย ที่เชี่ยวชาญด้านการแปลงรถ หก ล้อมีการยืดแชสซีปรับระบบขับเคลื่อนเสริมช่วงล่าง และติดตั้งเพลาเสริมแบบถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งสามารถจดทะเบียนใช้งานได้จริงในประเทศไทย ด้านท้ายของตัวรถเป็นถาดกระบะขนาดยาวพิเศษ สามารถติดตั้ง roll bar rack หลังคาชุดไฟเลดหรือแม้แต่เต็นท์หลังคาสำหรับสายแคมปิ้งก็ได้ บางคันถึงกับติดตั้งชุดไฟใต้ท้องรถและวินลากจูง เหมาะสำหรับสายลุยที่ต้องเดินทางไปในที่ห่างไกล หรือธุรกิจที่ต้องการรถใช้งานหนักอย่างจริงจัง ประสบการณ์ขับขี่ของ V-Cross หกคูณหก บนถนนดำให้ความรู้สึกมั่นคงเกินคาด ถึงแม้ตัวรถจะยาวและใหญ่กว่าปกติ แต่พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีให้ความมั่นใจขณะขับส่วนในเส้นทางออฟโรดนั้นแทบไม่ต้องพูดถึง ระบบ หกคูณหก ทำให้มันไต่หินลุยโคลนหรือผ่านทรายลึกได้อย่างสบายๆ มีโหมดปรับระบบขับเคลื่อนให้เลือกใช้งาน ทั้งแบบ สี่ ล้อธรรมดาหรือขับเคลื่อนทั้ง หก ล้อเต็มพิกัดเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดา V-Cross หกคูณหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัยหอลายจุดช่วยให้มั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด ราคานั้นแน่นอนว่าไม่ได้ถูกกระบะ V-Cross ตัวท็อปจากโรงงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท แต่เมื่อแปลงเป็น หกคูณหก พร้อมช่วงล่างใหม่เพลาเสริมระบบเบรกที่แข็งแรงขึ้นและชุดตกแต่งเต็มรูปแบบราคาจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ราวๆ สามถึงสี่ ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้ง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานเฉพาะทางหรือสายแต่งรถระดับฮาร์ดคอร์ ในประเทศไทยที่กระบะไม่ใช่แค่รถส่วนตัว แต่เป็นยานพาหนะเพื่อการทำงานจริงจัง รถแบบ V-Cross หกคูณหก ถือว่ามีตลาดเฉพาะกลุ่มที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการฟาร์ม รีสอร์ทในพื้นที่ห่างไกลทีมงานถ่ายหนังในป่าลึกหรือคนรักรถที่อยากได้อะไรที่ไม่เหมือนใคร นี่คือกระบะที่ตอบโจทย์คุณได้หมด ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแม้จะเพิ่มขึ้นจากรุ่นปกติแต่ก็ไม่ได้โหดร้ายเกินไป เฉลี่ยประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการใช้งานและถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นก็ทำให้วิ่งทางไกลได้แบบสบายๆ โดยรวมแล้ว เอ เค Car Review ขอบอกเลยว่า Isuzu V-Cross หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่งเท่ๆ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้า ความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณของนักผจญภัยที่แท้จริง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมากกว่าความธรรมดาในทุกการเดินทาง ถ้าคุณชอบรีวิวเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา เอ เค Car Review แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขับรถปลอดภัยสนุกกับทุกเส้นทางแล้วอย่าหยุดลุย